สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยบ่าวยอมสกุลในช่องหำแหล่ Studio นะครับนี่ก็เป็นเช้าวันสุดท้ายของเรา จะได้อยู่อุดมชัยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้กลับไปไทยแลนด์
นั่งรถไฟไป
นั่งรถไฟกลับนะครับเดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปส่งที่ สถานีรถไฟนะครับตอนนี้เรามากินข้าวอยู่ โรงแรม
โรงแรมมิตรภาพ
มิตรภาพนะครับโฮเทล มันกินข้าวก่อน ดูดิว่ามีอะไรกิน ดูก่อนเปิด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 ดูซิว่ามีอะไรกินบ้าง โอ้ผัก แล้วอันนี้ล่ะ ขนม ไข่ตักได้เลย ไข่นะครับชึบมีข้าวดำ มีข้าวดำมี มะละกอ มะละกอสุก แตงโมแตงโมแตงโมจินตลามา กล้วย มีกล้วย แล้วก็มีอันนี้ น้ำร้อนน้ำเย็น อ๋อ โอเค ไอ้ที่น้ำร้อนอ๋อน้ำร้อน แล้วก็คาเฟ่ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยอันนี้ข้าวนะครับข้าวสวย โอเค ข้าวสวยข้าวเจ้า ข้าวเช้า <laughs> โอ้มีข้าวต้มด้วยครับอ่า ข้าวต้มหมูอย่างดีข้าวสวย <laughs> เอ้าไม่ อ๋อแขกครับเป็นแขกเป็นแขกนะครับเดี๋ยวรอรอเสิร์ฟ <laughs> อันนี้แขกผู้มีเกิบ แขกผู้มีเกียรตินะครับ เดี๋ยวนั่งรอพนักงานเสิร์ฟก่อน พนักงานเสิร์ฟเสิร์ฟแขกด้วย ไปไว้ไปตอนกินกัน ตึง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  ตึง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  อาหารเช้าอยู่โรงแรมมิตรภาพ ช่วงเช้าก็จะมีอาหาร ไว้เสิร์ฟนะครับ โอ้กินข้าวดำเลยเธอ
เออ
ข้าวดำ
ข้าวก่ำ
ข้าวดำ
เจ็บปี
ข้าวดำข้าวขาว
มีข้าวต้มด้วย
มีข้าวต้มต้มข้าว เออข้าวต้มหมู เรียบร้อย เธอจะกินอะไรต่อ
เนี่ย
ตักตัก
จับไหมหน่อย
โอเค
อะไร
กระเพราหมูสับ ของดี
อืม
เรียบร้อย กินข้าวกินข้าวสวย กินข้าวดำก่อนนะครับ ข้าวดำก่อนน้อยหนึ่ง แล้วก็ไข่อีก ของแม่ตักไปหรือยังตักไปแล้วของแม่ตักไปแล้ว กินเหมือนพระ กินน้อย
อุ๊ย
ๆ กินน้อยๆ
ใช่ชอบ
ไป หนุ่มหล่อครับหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อ คอยดูนะครับว่าจะได้ไปไทยแลนด์หรือเปล่า ไปเจอกันเลย ตอนกินเสร็จนะครับ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยเต็มกระเพาะ
ไปแล้วก็ ไปแล้วก็มากินไหม
อุ้ย
โอ้
<laughs> โหดเกิน เจ้ากินเผื่อลูกบ่
อืม กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง กินข้าวถ้วยจานหนึ่ง
อ๋อ
กินน้ำส่งส่งจอ
โอ้
แล้วก็ กินอย่างอีก หมดแล้วนะ
สักพักก็ไม่ได้เจอกันแล้วเนาะ
เมื่อแลงนี้บ่ได้เจอกันแล้ว
อ๋อ
ไปคนละที่
เออ เดินคนละเส้นทางแล้วทีนี้
อืม ไปคนละเส้นทางแล้ว
<laughs>
จะได้แยกกันไป
อิ่มจังตังอย่าง
ประมาณบ่ายสองนะครับขึ้นรถไฟ บ่ายโมงบ่ายสอง ไปเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่รถไฟเลย ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่พาพ่อตามาหาหมอ เมื่อวานพามาหาแล้วนะครับก็ หมอไม่อยู่นะฮะวันนี้ก็มาอีกทีหนึ่งหมอนัดวันนี้ มาดูอาการนะครับ เดี๋ยวรอแกออกมานะครับผม เฝ้ารถ อยู่นี้ก่อนนะครับ เอารออยู่ข้างนอก เพราะว่าวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะได้กลับ ไทยแลนด์แล้ว มาเดินเลาะข้างทางนะครับผม ระหว่างรอพ่อตา อันนี้ลูก เท่าไหร่
สามสิบพันกีบ
ผ่าให้พร้อมบ่
ค้าให้ก็
อ๋อ สามสิบพัน เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งมา
ซื้อซอยบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแฟนก่อน สามสิบพันกีบ มะพร้าวลูกละสามสิบพันกีบนะครับ สามสิบพันกีบก็ เอ่อเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งบาทก็หกร้อยเจ็ดสิบ กีบ อันนี้ ปิ้ง กล้วยปิ้ง นมสด มีกล้วยปิ้งด้วยนะครับนะพ่อตามมาแล้วนน <laughs> มาแล้วครับพ่อตามมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว หมออยู่ป่ะพ่อ อยู่ป่ะเพิ่นว่าจังใด
ถ้าอยาก
รอยาป่ะแต่หมอหาตรวจแล้วเนาะ
แล้วละ
มีมะพร้าวอยู่ได้บ่ซื้อไปฝากแม่ตู้บ่อยู่ฮะหน่วยหนึ่ง หน่วยสามสิบพัน มะพร้าวแก่นะพ่อ อยู่หน้ารถคันขาวๆนะพ่อ รถได้รถ ซื้อไปฝากแม่ตู้นะ หน่วยหนึ่งนะพ่อ
แต่อย่าซ้ำก่อนก่อนแท้ตอนว่า
อ๋อเป็นยาเม็ดยากินบ่
ยาทายาเม
ยาทายาเม็ด ซื้อสักหน่อยหนึ่งนะเอาไว้ไปฝากแม่ตู้ ใช่ไหมบ่มีเงินได้ <laughs> บ่มีบ่มีเงิน มาเราซื้อซอย
เอาไปได้
ข้าวหน่วยหนึ่ง
ลูก
แกที่
สามสิบพันกีบ
ป้อนที่ว่า
เอาตัวใด เอาหมากอ่อนบ่
เจ้ากับแก
อยากได้ตัวแก
ชอบแบบแก่ๆ
ตัวแกแกนี่ประมาณนี้
คนอยู่แถวพงสาลีคือไม่มีมะพร้าวนะครับ
ตัวนี้ได้อยู่ขนมได้กินได้
หามะพร้าวยาก เพราะว่าอยู่โน่นไม่มีต้นมะพร้าว
หน่วยหนึ่งสามสิบสามสิบพันกีบ
สองห้าพันก็ได้เลยพี่
สองห้าพันนี่เขาซื้อมาแล้ว
ไปทางไหน เนาะ
บ่ได้สามสิบพันกีบ กำไรบ่ได้หลายได้ได้หน่วยหนึ่งห้าพันกีบ
อันนี้ปลูกทางไหนเนี่ย
ตัวนี้เป็นข้าวไซยบุรี
ชัยบุรีอ๋อ
ตัวนี้มันได้ของบ่งามแต่ละเที่ยวนี่จะงามกว่านี้
อ๋อ
ตัวนี้ได้ขี้ไล่น้อยนึงแต่น้ำหวานอยู่
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อันนี้ใส่ถุงบ่
ส่วนส่วนใหญ่อยู่นี่เพิ่นจะกินแบบแก่ๆแบบนี้บ่
บ่แม่นจะกินข้าวอ่อนหลายกว่าข้าวแก่ข้าวแก่จะไปใส่ขนม
อ๋ออยู่ภาคเหนือเพิ่นกินมะพร้าวแก่
ว่าโอ้อยู่พงสลีกินข้าวแก่บ่
<laughs> แม่นบ่พ่อ แม่นบ่พ่อ
อ๋อ
เพิ่นนิยมกินมะพร้าวแก่เนาะ
กินมะพร้าวแกทำอะไรอ่ะ
แต่มะพร้าวอ่อนเพิ่นบ่กินบ่แซ่บเพิ่นว่า
บ่แซ่บว่ะ
<laughs>
แต่ว่าอยู่อุดมไซนี่ส่วนหลายจะกินข้าวอ่อนแล้วข้าวแก่จะไปเฮ็ดขนม
อืมอืมแม่นแม่น
แม่น จะไปขูดใส่หน้าขนมซื่อๆนั่นแหละ
อ๋อ คือกันนะครับไทยน่ะนะ แต่อยู่พงศาลีนี่ กินแก่เนาะกินแบบแก่ๆ
ตอนแรกกินแก
อ๋อ
<laughs> เพิ่นนิยมกินแก่อยู่ทางพุ่น
อยู่อยู่พงสลีนี่นิยมกินเนื้อแก่เนาะ
เออ เออเขาก็ตกใจคือกันฮะ
แต่
มะพร้าวแก่เฮาทิ่มเนี่ย <laughs> อยู่แถว
เอ้ย
ที่ไฟ
แกแล้วเนาะแกแล้ว
บ่กิน
แก่แล้วแก่แล้วแต่อุดมไซนี่นิยมกินเนื้ออ่อนเนื้อแก่ไปเฮ็ด
แก่แล้ว อืมอันนี้คือแก่เนาะ
แม่น
แก่แล้วเนาะเนื้ออ่อนจะเป็นอะไรมันสีสีไม่อีกแบบนึงวะ
เนื้ออ่อนเนื้ออ่อนนี่มันจะสีเขียวกว่าสีเขียวๆแบบนี้แต่ว่าเนื้อนี้มันจะบ่งามเนาะเนื้อนี้มัน
อันนี้คืออ่อนป่ะ
อันนี้ตัวนี้อ่อนแต่มันมันขี้ร้ายขนาดมันบ่ได้งามคือปกติเนาะมะพร้าวปกติมันจะเป็นสีเขียวสดๆแบบนี้เลยมัน
อ่า อ่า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  อ๋อ อ๋อ
แบบในอ่อนนี่มันเป็นสีเขียวแบบนี้สินะ
อืมอืมอืมเขาเอิ้นมะพร้าวอย่างเนี่ย
ตัวนี้มะพร้าวลาวมะพร้าวลาว
มะพร้าวหลาว
แม่นมะพร้าวธรรมชาติ
มันทรงคืออยู่เมืองไทยเขาเรียกมะพร้าวไฟหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
ตัวนี้จะเป็นพร้าวไฟตัวนี้ตัวนี้พร้าวไฟ
มะพร้าวไฟอ๋อมันมีมะพร้าวไฟป่ะ
ตัวนี้พร้าวไฟ
อ๋อมะพร้าวไฟ
พร้าวไฟก็แซ่บคือกันกับมะพร้าวทั่วไป
มีมะพร้าวไฟมีมะพร้าวลาว
แม่น
อืมอืมมะพร้าวน้ำหอมนี่ก็มีบ่เมืองลาว
พร้าวน้ำหอมมีหลายแต่มื้อนี้บ่ได้ซื้อเข้า
อ๋อ
ปกตินี่เขาขายพร้าว
ราคาคือกันบ่มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมราคาคือกันแต่พร้าวน้ำหอมมันจะหวานกว่า
อืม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 
รสชาติมันต่างกันเนาะตัวนี้หั่น
อืมอืมอืม
มันเป็นธรรมชาติมันก็กินแบบธรรมชาติน้ำน้ำไหล
โอเค พอ ให้เพิ่นผ้าให้เลยบอ
ผมพาแล้ว
บ่พาเลยเนาะ
เอาไปแบบเป็นหน่วยเลยเนาะ
ไปเป็นหน่วยจะกินแบบเป็น
เดี๋ยวจะพุ่นเพิ่นนิยมกินเนื้อเนื้อแก่ๆ
จ้ะ แม่น
<laughs> ไอเนื้อแก่ๆเดี๋ยวเพิ่นมัก
อยู่อยู่พงสลีเรากินเนื้อแก่ๆเนาะ
<laughs> พงสาลี
อยู่อุดมไซนี่กินเนื้ออ่อนๆ
อ๋อ
กินน้ำหวาน
จอจอดบอกเอาฟันผ่านอะไร
เออ
ๆอันนี้อยู่อยู่อัน
ป่ะได้เวลาแล้ว
พงสลีมีบ่
เนี่ยเนี่ย ไป
เรียบร้อย ได้มะพร้าวแก่ มักหลายมะพร้าวแก่ เอาคือบ่เย็นแล้วพ่อ อ๋อลืมกดอันนี้นี่ กด บ่จักคือกัน จักเขาปิดหรือบ่ อ่ะเย็นแล้วบัดนี้อ๋อน้องมันสั้นก็เย็นแล้ว โอเคไป ลืมกดอ่าคอยเย็น Let's go let's go กลับที่พักครับไปเช็คเอาท์ออกก่อน